สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะนารีจะทำบัวลอยฟักทองมะพร้าวอ่อน ไข่หวานนะคะ ซึ่งจะใช้ไข่นกกระทา ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ จะนวดแป้งกันเลยค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อฟักทองลงไปค่ะ เนื้อฟักทองนึ่งที่เราพักให้เย็นแล้วนะคะ ผสมแป้งกับเนื้อฟักทองให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ น้านารีจะใช้หางกะทิในการนวดแป้งนะคะ แต่ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ เพราะว่าเนื้อฟักทองเขาจะมีน้ำเป็นส่วนผสมอยู่แล้วค่ะ เราจะนวดแป้งไปจนกว่าลักษณะของก้อนแป้งจะเป็นลักษณะที่ไม่ไม่ติดมือนะคะ ก็หยุดได้เลยค่ะ โรยแป้งข้าวเหนียวลงไปในถาดนะคะ เตรียมไว้ใส่เม็ดบัวลอยค่ะ เวลาเราทำเม็ดบัวลอยเสร็จแล้วเนี่ย ตัวแป้งจะได้ไม่ติดกันนะคะ น้านารีจะไม่ใช้วิธีการปั้นเม็ดบัวลอยทีละเม็ดนะคะ แต่จะใช้วิธีการปั้นแป้งให้เป็นก้อนยาวๆค่ะ นำมาวางเรียงกัน แล้วก็ใช้มีดตัดทีเดียวเลยค่ะ จะทำไข่หวานกันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ขิงหั่นแว่นนะคะ จะทำให้ไข่หวานมีกลิ่นหอมนะคะ และทำให้ไข่ไม่มีกลิ่นคาวด้วย น้านารีจะตอกไข่นกกระทาใส่ไว้ในถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเปลือกไข่นกกระทาเนี่ยเขาจะมีความบางมาก ต้องใช้ความระมัดระวังในการตอกพอสมควรนะคะ แต่เวลานำมาใส่ในบัวลอยเนี่ยจะมีความอร่อยมากค่ะ จะต้มเม็ดบัวลอยกันนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่แป้งบัวลอยลงไปเลยค่ะ ใช้กระชอนคนนิดนึงนะคะ กันติดก้นกระทะ ลอยขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ ให้เดือดต่ออีกสักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ เพราะว่าเม็ดบัวลอยของเราเป็นเม็ดเล็กนะคะ สุกง่าย จากนั้นก็ตักขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ตักมาใส่ในน้ำเย็นค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำน้ำกะทินะคะ นำใบเตยใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวจะทำให้น้ำกะทิแตกมันได้ค่ะ น้ำกะทิเริ่มร้อนแล้วก็นำเม็ดบัวลอยมาใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน บัวลอยฟักทองมะพร้าวอ่อนพร้อมทานแล้วนะคะ เดี๋ยวค่ะ จะต้องตักไข่นกกระทาหวานใส่ลงไปก่อนนะคะ ตัวแป้งฟักทองจะหอมนุ่ม ไข่นกกระทาหวานก็พอดีคำค่ะ เนื้อมะพร้าวและน้ำกะทิก็หอมมันค่ะ อร่อยลงตัว ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้านารีด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ